ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ไปอะไรเดีย จะบอกว่าอะไรเดีย จะพาเพื่อนๆไป ไปแอบ แอบถ่ายพี่ชายคนหนึ่งเนาะ พี่ชายคนหนึ่งที่ ขี่รถมาด้วยกันแหละ ขี่รถออกทริปออกอะไรมาด้วยกัน เที่ยวมาด้วยกัน แต่ ตอนนี้แกมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะ สุขภาพร่างกายของแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แกเลยขี่รถไม่ได้ เชื่อไหมทุกคนแก ถึงจะขี่รถไม่ได้นะ แกก็ยัง ผ่อนรถของแกนะเว้ย แกไม่ยอมขายรถนะ แกจะบอกว่าแก โคตรใจโคตรสุด แกจะยกรถให้ให้เราด้วย ให้ผมนี่แหละ ผ่อนต่ออะไรเงี้ย ด้วยภาระหน้าที่ผมก็ไม่สามารถจะรับ ภาระต่อจากแกได้ แกก็ยังไม่ตัดใจขายนะเว้ย แกนี่สุดจริง ถึงขี่ไม่ได้ แกก็ไม่ยอมขาย ด้วยคนที่รักรถนะเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ แอบถ่ายแกแล้วจะไปส่งแกขึ้นรถเมล์ ประมาณนี้นะ นี่ไม่ได้เตรียมกับแกไว้นะ แค่อยากจะลองลองแอบถ่าย อยากจะลองเซอร์ไพรส์แกดูอะ เดี๋ยวดับรถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกจะเห็น โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่แกออกมาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวแกจะรู้ตัวก่อน ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งพอดี แกน่าจะกำลังเดินออกมาแหละ สามทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวจังหวะที่แกเดินออกมาเดี๋ยวผมจะ กดถ่ายอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์แกแล้ว จะมีเซอร์ไพรส์สองเซอร์ไพรส์แหละ ขี่รถคุยไปกับแกเรื่อยๆ ส่งแกข้ามถนนแล้วก็ ไปเซอร์ไพรส์แกอีกทีก็นู่นแหละ ป้ายรถเมล์ โอเคครับ เดี๋ยวแล้วเจอกัน มาแล้วทุกคนมาแล้ว แกไปนู่นแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน เอาดิครับ
เอ้าเอ้าดาวดักรอเหรอ
ทำไมมาเดินเนี่ย โอ้
ส่งส่งป้ารถเมล์ดิ
ให้ไปส่งจริงเปล่า
พูดเล่น
ไปดิ
ฮะ
ไปดิ
ไหน พี่เอง
อ๋อเดี๋ยวส่งส่งข้ามถนนแล้วกัน
โอเคโอเค
โอ้โห
อันนี้ว่าโจรที่ไหนมาดักปล้น
<laughs>
ไอเราก็นะ
มี
แท้ มาส่งครับผม
โอ้มีรถไม่ยอมขี่โอ้
เอารถขี่เอารถขี่ไปซื้อกับข้าวข้าวแกง
ไปซื้อกับข้าวโอ้ เอามาเปลี่ยนกันดีกว่ามั้งเนี่ยเอารถไปซื้อกับข้าวเนี่ย
<laughs>
โอเคก็มาส่งพี่เขาตรงนี้นะ
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวทำรถมาเดี๋ยวก็มาขี่แล้ว
โอ้ขี่ได้ไวๆนะอยากออกทริปแล้วเนี่ย
อ่า
อยากลั่นแล้วเนี่ย
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกัน
ครับ นั่นแหละฮะทุกคนเดี๋ยวไปส่งแกที่ป้ายรถเมล์ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน ก็มาถึงตรงนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้รอส่งพี่แกขึ้นรถเมล์แล้วกัน นั่งเป็นเพื่อนแกหน่อยคุยกันไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจะทันแกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ารถเมล์มาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อน เฮ้ยทันเว้ยทันทันแกยืนรอรถเมล์อยู่
เอ้า
เอาตกใจเฉย
มาส่งเหรอ
<laughs> รถมายัง
ฮะ
รถยังไม่มานะ
รถยังไม่มา เออยังอุตส่าห์มา
แล้วรอรถนานไหมเนี่ย
ไม่หยุดอ่ะ
ไม่หยุด มาส่งไงก็บอกว่าจะมาส่งไง
แน่นอนแน่นอน นี่ถ่ายอยู่เหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อสวัสดีครับผม <laughs> Versysหมวกเขียวครับผม <laughs> เป็นตำนานหมวกเขียวไปแล้ว
เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็เกิด จริงต้องไปส่งที่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร เกรงใจ ไกลด้วยเดี๋ยวพี่ดงเจอดงเจอด่านอีก
คือทะเบียนยังไม่ได้ต่อเลย
<laughs>
ปกติรถ
ไอ้รถ รถทำไมมันเงาผิดปกติวะเนี่ย
รถไม่ค่อยได้ขี่ ขี่ไง ก็ล้าง ขี่มาแล้วสิบกิโลเอง
เอาเลย
แต่บอกขาดบอกขาด
แล้วนี่มันจะอะไรกันเนี่ย โอ้วันนี้น่าทำงานมันไม่เห็นโผล่เลย
เออ
เออ ปกติ มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วลุง
โอเค
มาแล้ว
ครับ
ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ Rung Biker Rider ครับผม
เออ
แล้วเจอกันใหม่
ก็มาส่งพี่เขาขึ้นรถเมล์นะฮะ
ครับผม
โอเค
ก็นั่นแหละฮะทุกคน คลิปนี้ก็ จุดประสงค์หลักๆก็อยากจะทำขึ้นมาเพื่อ ให้พี่แกได้มีแรงบันดาลใจเนาะในการที่จะกลับมาขี่รถอีกครั้ง เผื่อแกเห็นคลิปนี้ก็ นะเห็นเราขี่รถได้อะไรได้อย่างนี้ มาส่งแกอะไรอย่างนี้ แกจะมีกำลังใจแบบว่าฮึดฮึดสู้ขึ้นมานะ รถก็ยังผ่อนอยู่อะไรอยู่เนาะแบบอยากให้แกมีกำลังใจอ่ะยังไงก็ ขอให้แกสู้ๆเดี๋ยวกลับมาขี่กันใหม่ ในเร็วๆนี้ครับแกก็กำลังใจดีแหละ โอเคผมหวังว่าแกคงต้อง ผมว่าแกคงมี มีแรงบันดาลใจอ่ะต้องกลับมาขี่ใหม่ได้อีกครั้ง ตามนั้นนะครับ ก็ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้พี่แกด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ